เกียร์ดูราคลัตช์นะครับ เกียร์คลัตช์คู่กู้โลก เอ่อมันจะมีขั้นตอนการประกอบ สมมุติว่าถ้าเกิดก้ามปูเสียแล้วเปลี่ยนก้ามปู แล้วรื้อชุดนี้มาก็ต้องมีการปรับ ปรับตั้งใช้เครื่องมือพิเศษปรับตั้ง แล้วมีตัวล็อก ล็อกอันนี้มันขาดเพราะว่าเพราะว่าล็อกไม่ถูกต้อง พอขาดมาเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่ตามมาคือตัวนี้ เนี่ยเห็นไหม ลูกปืนกองลงนี่หมดเลยสองตัวเลย ไอ้ตัวนี้เปลี่ยนใหม่แล้วก็จริง แต่พอไอ้ตัวนี้ระยะไม่ได้ มอเตอร์จะปั่นให้ตัวนี้ดันเกิน ก็จะเสียไปอีกชุดนึงรอบสอง ก็เสียอีกหมื่นกว่าบาท ก็เปลี่ยนใหม่ มันต้องหมุนไปแล้วมันเด้งกลับมา ไอ้ตัวนี้ต้องมีวิธีการปั้มปรับตั้งมันจะมีเครื่องมือพิเศษที่ว่าใช้งานนี้โดยตรง ถ้าคนไม่รู้แล้วไปทำเงี้ยทำให้เกิดเสียหายซ้ำซ้ำซ้อน อ่ะก็เลยบอกกันว่าต้องศึกษานิดนึงบางทีข้อมูลก็ต้องศึกษา เพราะว่ารุ่นนี้ใช้ไฟฟ้าควบคุม มอเตอร์ที่ผมเคยโพสต์ไปคลิปก่อนด้วยว่าเนี่ยมอเตอร์ทำงานยังไงอย่างนั้นแหละ นี่แหละปัญหา แต่ว่ามันก็มีขั้นตอนการใส่ ไม่ใช่ว่าปุ๊บถอดมาใส่คืนได้เลย มันต้องมีการตั้งใหม่ ทุกเที่ยวทุกครั้ง ถ้ามีการถอดอย่างนี้ต้องทำทุกครั้ง ไม่ใช่ว่า จะใส่ไปได้เลยนะมีขั้นตอนใส่เคาะไม่ได้ต้องใช้มีเครื่องอัดพิเศษต่างหาก คอยคอพังที